ครับทดลอง ถึงมาจากบัวใหญ่ครับ บ้านสวนยามเช้า ครับผมปลูกของอยู่ของกิน ครับ นี่ก็ซื้อถุงมาห่อบักซีดาร้อยถุง กิมจู บรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาครับผม ปลูกหญ้าให้วัว บรรยากาศบ้านสวนกำลังเฮ็ดครับค่อยเป็นค่อยไป สิสร้างศาลาไว้ข้างน้อยอยู่นี่ครับ ยามเข้าคอก ยามหว่านข้าวพอได้วิวสวยๆครับผมสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ